คนคุณทำสำเร็จแล้ว
I mean, of course, it's, it gets dark.
Location ดีมากๆ โอ้วันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะก็คือเป็นวันแรกของเดือน แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเดือนเนี้ยคืองานเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาทำ vlog กันค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยการไปอาบน้ำแต่งตัวกินข้าว แล้วก็ไปทำงานกันค่ะ ไม่เชื่อ
Uh, why isn't it open? Why is it
วันนี้อาหารก็จะเป็นข้าวกับปลาดิบเป็นอาหารเช้า เป็นปลาดิบที่เหลือแล้วก็เอามาทำอาหารเช้า ช่วงเช้าเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะไปคุยงานที่สตูดิโอของพี่คนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อตอนคุยงานเสร็จเนี่ยอาจจะอาจจะใช้เวลานานนิดนึงวันนี้ เพราะว่าอาจจะต้องแบบเหมือนเคลียร์งานของเขาทั้งหมดเลย แล้วก็ เอ่อตอนช่วงเย็นก็ยังไม่แน่ใจ ถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะแบบไปหาอะไรกินนะทุกคน ก็ยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ vlog ไปพร้อมกันละกัน เพราะว่า no plan จ้า อันนี้ก็ไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นนะทุกคน เป็นข้าวแบบ ข้าวขาว ข้าว ข้าวไทยธรรมดา ก็จะใส่น้ำส้มหมักเข้าไปนะ ส้มหมักที่แบบเหมือนทำให้ข้าวมันมีรสชาติเปรี้ยวๆเหมือนข้าวซูชินิดนึงอ่ะ เออใช่ แต่ว่าก็คือไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นนะคะ texture มันก็จะแบบมีความแข็งกว่า เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นมันจะเหนียวๆเนาะ อ้วนๆเหนียวๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบเรียวๆยาวๆ เพิ่งกลับมาจากเวียดนามนะ ซึ่งทริปเวียดนามที่เราไปมาครั้งล่าสุดนี้ก็แอบแอบลง vlog ไว้นะ เป็น vlog โฮจิมินห์ แต่ว่าจริงๆเนี่ยก็คือไปมาหลายที่ไปยาจาง เอ่อ ดาลัด ไปยาจาง ไปดาลัด แล้วก็มุยเน่ แล้วก็จบที่โฮจิมินห์ คือมันเป็นความตั้งใจของเราด้วยแหละ ที่อยากจะเหมือน พักผ่อนเพื่อเปลี่ยนถ่ายชีวิตจริงๆ คือต้องบอกว่าจริงๆเราเนี่ยก็เรียนจบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ทำงานไปแบบ สักพักหนึ่งแล้ว ทำงานทำงานสตูดิโอนะคะทุกคน แล้วก็ไปสักจนเหมือนแบบว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเออปีหน้าเราอายุยี่สิบห้าแล้ว ก็จะมีความว่าเฮ้ยยี่สิบห้าเนี่ยมันดูเป็นแบบเป็นวัยที่ดูโตแล้วนะ มีความแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ทำงงทำงานจริงๆก็ก็ก็ทำงานมาสักพักแล้ว แต่ว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน รู้สึกว่าเหมือนแบบเป็น challenge ของตัวเองว่า เฮ้ย อายุยี่สิบห้า คือโตแล้ว การไปเที่ยวเวียดนามครั้งล่าสุดมันเป็นการไปเที่ยวที่แบบ เหมือนเปลี่ยนถ่ายจากวัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่จริงๆ เมื่อประมาณตอนช่วงที่อยู่เวียดนามเนี่ยแหละ ได้ข่าวเพื่อนคนหนึ่งว่าเขาเสียนะ ตอนอายุยี่สิบห้าเนี่ย คืออาจจะไม่ใช่เพื่อนที่สนิทกันมาก แต่ว่าก็รู้จักกัน แล้วเขาก็เสีย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ หลายๆคนอะเสียตอนอายุยี่สิบห้า คือแบบมันเป็น ไม่รู้อะ จริงๆตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อนะ เรื่องเบญจเพสอะ แต่ว่าพอมันเกิดกับหลายๆคนก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่าน่ากลัว เอาเป็นว่าการที่มันเป็นเบญจเพสนะ เราก็ไม่รู้ว่าปีหน้าที่เราอายุยี่สิบห้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่ารู้สึกแค่ว่า อาจจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบการใช้ชีวิต เรื่องงาน เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องคน เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ ยี่สิบห้า ถามว่ากลัวไหมเบญจเพสก็แอบกลัวนิดนึง แต่ว่ารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตด้วยความแบบไม่ประมาทมันก็น่าจะเป็น แบบช่วยเซฟไปได้อีก อีกเขาเรียกว่าอะไร อีกระดับหนึ่งอะ
โปรดใช้
เออ ตอนนี้ก็ บ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ เรามาถึงที่นี่ประมาณเที่ยงนะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามชั่วโมงครึ่งแหละ จริงๆเป็นสตูดิโอของของพี่คนนึงนะ ที่เขากำลังแบบทำเอาเราเอา footage ใส่ลงไปแล้วนะ แต่ว่าพื้นที่ข้างบนเนี่ยเรามี plan นะคะ จะทำอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะว่าจะยังไง ตรงนี้นะคะบอกเลยว่า location ดีมาก ยังไม่บอกนะคะว่าจะทำอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรนะ จะมาอัปเดตในบล็อกและ ไอ จี และทุกช่องทางนะคะ คือแบบดูในกล้องอะหน้ามัน <laughs> หน้ามันมากเพราะว่าทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงแป้งเพราะว่าอยู่อยู่แต่ในบ้านทั้งวันนะเสื้อก็จะแบบคอย้วยๆหน่อย อันนี้คือสภาพจริงที่แบบอยู่บ้านเนาะเมื่อวานก็คือแบบปลอมข้างหลังที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นกระดานที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เพราะว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะจะจะจดจะจดพวกแบบว่างานที่ต้องทำแบบงานค้างหรืออะไรอย่างงี้นะจดลงสมุดหรือว่าลงในโทรศัพท์ แต่ว่าทีเนี้ยคือแบบเวลาทำงานอ่ะเราอะทำงานอยู่บ้านอยู่แล้วนะเราก็เลยรู้สึกว่าเออจดหาที่ที่แบบมันจดแล้วมันเห็นง่ายแบบใหญ่ๆเต็มตาเนี่ยมันน่าจะดี ก็เลยเอากระดานนี้มานะคะ เพื่อแบบว่าจดงานค้างนะ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะ manage กระดานยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีเป็นแบบว่าเป็น เอ่องานค้างประจำวันแล้วก็งานที่จะทำต่อเดือนอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าคือตอนเนี้ยงานมันเยอะมากนะเมื่อคืนน่ะตอนกลางคืนน่ะแอบเขียน plan ไว้นิดนึงว่าเออหลังจากหลังจากแบบว่าเริ่มต้นเดือนใหม่ก็คือเดือนนี้นะเราจะทำอะไรบ้างเป็นคนที่เขียน plan บ่อยมากนะแต่ว่าทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างการที่แบบเราเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานส่วนตัวทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยนะเท่าที่แบบทำมาก็คือวินัยระเบียบวินัยเพราะว่าเออเอาจริงๆอ่ะเราต้องเป็นคนที่รู้ตัวเองตลอดทำงานประจำยังมี feel ว่าแบบโอเคทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์หยุดหรือว่าแบบเออเราอาจจะใช้เวลาตอนช่วงแบบวันหลังเลิกงานอย่างเงี้ยไปฟิตเนสไปอะไรแต่ว่าถ้าทำงานเองเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็คือมันไม่มีเวลาตรงส่วนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดสรรเวลาให้มันดีนะทุกคนและดีไม่พอนะงานเราก็ต้องเสร็จด้วยถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นให้แบบตัวเองโตเป็นผู้ใหญ่ยังไงนะลองเริ่มต้นจากจุดนี้ก่อนก็ได้ก็คือโอเคลอง manage เวลาแล้วก็จัดสรรเวลาให้แบบเป็นเป็นสัดเป็นส่วนเป็นแบบว่าถ้าเกิดว่าสมมติเป็นน้องๆที่กำลังเรียนอยู่อาจจะโอเคไปเรียนแล้วพอเรียนเสร็จปุ๊บเราจะจัดการเวลาว่างของเราเนี่ยยังไงให้มันมีคุณภาพเราเชื่อในในเรื่องของการแบบ productive นะแต่ว่ารู้สึกว่า productive แบบมันก็ต้องมาพร้อมกับ balance ด้วยถ้าเกิดว่าชีวิตแบบ productive ทุกวันทุกวี่นะบางทีมันก็อาจจะแบบ burn out ได้ง่ายนะคะ พูดแบบพูดเหมือนรู้อะคือคือทางทฤษฎีอะรู้ทุกอย่างแต่ทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งขออัปเดตนิดนึงนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยเอ่อ Cattery K นะมี ไลน์ โอ เอ ละจ้า ไลน์ โอ เอ ก็จะเอาไว้แบบอัปเดตข่าวสารนะคะตอนนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเอ่อเวลามาเรียนแล้วก็ จะส่งงานเคลือบอะไรประมาณอย่างนี้นะส่งงานเผาส่งงานเคลือบอัปเดตอัปเดตชิ้นงานนะคะแล้วก็ เอ่ออาจจะแบบว่ามีกิจกรรมอะไรของสตูดิโอนะตอนนี้อาจจะยังยังงงๆอยู่ใช่ไหมแต่ว่าโอเคเผื่อแบบมีคนมาดูคลิปนี้นะคะอยากจะแบบว่าเอ่อรับข่าวสารจาก Cattery K นะก็ตอนนี้มี ไลน์ โอ เอ ละจ้าแล้วก็อีกหน่อยเผื่อแบบว่ามีอีเวนต์มีกิจกรรมหรือว่ามีการจัดแสดงงานมีแบบแกลเลอรี่เพราะว่าตอนนี้แกลเลอรี่กำลังทำอยู่นะก็อาจจะอัปเดตใน ไลน์ โอ เอ นะคะทุกคนจริงๆยังไม่อยากให้ดูสภาพห้องทำงานในตอนนี้นะเพราะว่ามันแบบเละเทะมากเป็นแบบห้องเก่ายายแต่ว่ายายก็ไม่อยู่แล้วนะเราก็เลยแบบเอามาทำเป็นห้องทำงานของตัวเองซึ่งแบบดูดีเบาะเบออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าอยากจะดูว่านี่คือเศษซากอารยธรรมนะคะจากแบบอีโฟมอันนี้นะคือเราอะทำเซรามิกใช่ไหมทุกคนมันก็จะแบบมีซากของแบบของงานลูกค้าที่เอ่อยังไม่ครบบ้างนะมีแบบว่าที่กำลังเตรียมเผารอรองานเผาออกมาแล้วก็เออเอามาแบบเรียงไว้ก่อนแล้วก็มีอันที่ครบแล้วแต่ว่าลูกค้ายังไม่มารับชิ้นงานยังไม่ได้ส่งนะก็คือของของสตูเราก็จะมีทั้งแบบส่งด้วยใช่ไหมแล้วก็มีแบบมารับเองด้วยเป็นเป็นหนึ่งใน option ที่ใช้อยู่ในการแพ็คของให้ลูกค้านะแต่ว่ามันมันก็มันก็ทำได้ดีนะในส่วนของมันว่าแบบว่างานมันก็ไม่แตกแต่ปัญหาก็คืออีเมดโฟมเนี่ยเวลาแพ็คเสร็จใช่ไหม มันก็คือกระจายทั่วห้องเลยจ้า ตอนนี้ก็เลยแบบว่าไปเจอมาในคลิปของแบบฝรั่งเนาะเขาก็ใช้เป็นแบบอีตัวนี้กัน นึกถึงตอนที่ลูกค้าแกะด้วยว่า เออ เม็ดโฟมคงแบบทั่วบ้านเขา <laughs> ตอนที่เขาแกะ แล้วก็มันน่าจะแบบไม่ค่อยดีต่อสภาพแวดล้อมเท่าไหร่ ก็เลยแบบเออเปลี่ยนมาโฟมตัวหนอนนะ ราคาแพงกว่ากันเยอะเหมือนกันแต่ว่า เคยเห็นแบบของพวกฝรั่งอ่ะ เขาใช้อันนี้ในการแพ็คแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้นี้มันจะย่อยสลายได้ด้วยนะ
Go back home, like I really enjoy that interaction, which I'm really proud to say because like back then I sometimes go get home from interaction with like friends and it just it feels awful. However, I, I still at the same time enjoy my alone time as well because
East and the west, I'm racking up on my bread. Uh, power on me, I'm feeling just like a Tesla. Too much tree, smoke is making my chest hurt. Girl on me, I'm thinking I should've.